สวัสดีค่ะ วันนี้เพจโปร8ริ้วนะคะ พาทุกคนมาชมมาชิมนะคะ อาหารอร่อย ราคาไม่แพง และที่สำคัญวิวในร้านสวยมากค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Di Maria Steak ค่ะ ที่นี่นะคะ เรียกได้ว่าอาหารหลักร้อยวิวหลักล้านกันเลยทีเดียวค่ะ ตามแอดมินมาชมกันเลยดีกว่าค่ะ จานนี้นะคะสเต็กหมูพรีเมียมดิมาเรียค่ะ เป็น signature ของทางร้านนะคะ หมูหมักเองนุ่มมากๆ และที่สำคัญนะคะ เขาก็มีซอสนะคะ สูตรเข้มข้นที่ใช้ทานกับสเต็กนะคะ ซอสนี้ทำเองนะคะ สูตรลับเฉพาะเลยค่ะ จานนี้จัดเต็มทั้งสเต็กหมูนะคะ ขนมปังกระเทียม เฟรนช์ฟรายแล้วก็สลัดค่ะ เนื้อนำเข้าจากต่างประเทศที่ร้านเขาก็มีนะคะ อย่างจานนี้นะคะ เป็นเนื้อนำเข้าจากออสเตรเลียนะคะ เป็นเนื้อ Black Angus ค่ะ หนึ่งในสายพันธุ์วัวที่ให้เนื้อดีที่สุดนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ จานนี้นะคะ เขาบอกว่าเนื้อนะคะ เป็นเลี้ยงแบบธัญพืชนะคะ หรือว่าให้อาหารแบบ grain-fed นะคะ ก็เรียกได้ว่าเนื้อจะมีความเข้มข้น แล้วก็จะมีความจุยซี่หรือว่าชุ่มฉ่ำมากๆเลยค่ะ จานนี้นะคะ สปาเกตตี้ซอสเห็ดทรัฟเฟิลค่ะ หอมเห็ดทรัฟเฟิลมาก ๆ เลยนะคะ ทางร้านกระซิบมาว่าเห็ดทรัฟเฟิลที่นี่นะคะ พิเศษมาก ๆ เพราะนำเข้าจากฝรั่งเศสค่ะ น่าทานมาก ๆ เลยใช่ไหมล่ะคะ ใครชอบทานเบอร์เกอร์แนะนำจานนี้เลยค่ะ เบอร์เกอร์เนื้อวัว Black Angus นำเข้าจากออสเตรเลียนะคะ เนื้อวัวมีความเข้มข้นนะคะแล้วก็ชุ่มฉ่ำมาก ๆ เลยค่ะ แถมจานนี้ยังมาพร้อมกับไส้กรอกเนื้อลูกวัวนำเข้าจากออสเตรเลียนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ไส้กรอกตัวนี้นะคะ เป็นเนื้อลูกวัวนำเข้าก็จะมี texture นะคะ เวลาเคี้ยวก็จะหนึบๆอร่อยมากค่ะ มาพร้อมกับเฟรนช์ฟรายค่ะ ใครชอบทานสลัดนะคะ แนะนำจานนี้ค่ะ สลัดผักซอสทรัฟเฟิลค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ซอสทรัฟเฟิลที่นี่นำเข้าจากฝรั่งเศส หอมน่าทานมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบทานไส้กรอกนะคะ แนะนำจานนี้เลยค่ะ ไส้กรอกเนื้อลูกวัวเยอรมันนะคะ ตัวเนื้อจะมี texture หนึบๆนะคะ เคี้ยวแล้วก็จะเพลินอร่อยมากๆค่ะ มาพร้อมกับซอสสูตรพิเศษของทางร้านนะคะทำเองทุกอย่างอร่อยมาก อยากให้มาลองค่ะ ค่ะและสำหรับใครที่กำลังมองหาเซตไปทำเองที่บ้านนะคะ ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ทั้งถาดนี้ในราคาโปรโมชั่นเพียง 399 บาทค่ะ เอาไปทำทานช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ ประกอบไปด้วยนะคะ หมูสันนอกนะคะ หมูสันคอค่ะ อกไก่นะคะ ไก่กรอบ ซอสเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ ซอสมายองเนส และซอสลับสูตรพิเศษของทางร้านค่ะ พร้อมด้วยมันฝรั่ง grill นะคะ เอาไปย่างทานกันให้อร่อยเลยค่ะ ทั้งถาดนี้ในราคาเพียง 399 บาท เฉพาะช่วงคริสต์มาสและปีใหม่นี้เท่านั้นค่ะ อาหารอร่อยบรรยากาศดีต้องที่ดิมาเรียสเต็กค่ะ แอดมินแนะนำเลยค่ะ